ไปต่อกันที่จังหวัดนราธิวาสเกิดเหตุระเบิดคาร์บอมบนถนนข้างโรงพักติดกับที่ว่าการอำเภอปะนาเระและคนร้ายได้บุกปล้นรถอบต.อีกด้วยครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาเวลาเที่ยงคืน สามสิบ นาทีร้อยตำรวจโทวีรพงษ์ทองงามรองสารวัตรสอบสวนสภ.ปะนาเระจังหวัดปัตตานีกำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่ในโรงพักปรากฏว่าได้เกิดระเบิดขึ้นเสียงดังสนั่นหวั่นไหวทำให้ตัวอาคารของโรงพักสั่นสะเทือนและมีเศษกระจกแตกตกเกลื่อนกระจายตกลงพื้นครับต่อมาจึงทราบว่าได้เกิดเหตุระเบิดคาร์บอมบนถนนข้างโรงพักติดกับที่ว่าการอำเภอปะนาเระหมู่ที่หนึ่งตำบลปะนาเระเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในโรงพักจึงรีบหนีออกจากตัวอาคารโรงพักก่อนจะพบว่ามีเพลิงกำลังลุกไหม้ซากรถยนต์ซึ่งเป็นรถคาร์บอมเจ้าหน้าที่จึงทำการปิดกั้นพื้นที่ปิดถนนเพื่อความปลอดภัยก่อนจะแจ้งให้พันตำรวจเอกชัยวัฒน์ปานบุญทองผู้กำกับการสภ.ปะนาเระทราบโดยจุดเกิดเหตุพบพบเพลิงไหม้รถยนต์คันเกิดเหตุคาร์บอมจึงได้ประสานชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดเข้าตรวจสอบพร้อมรายงานให้กับผู้บังคับบัญชาทราบจากนั้นนายมนชัยหนูสายนายอำเภอปะนาเระซึ่งขณะเกิดเหตุอยู่ภายในบ้านพักฝั่งตรงข้ามที่ว่าการอำเภอและอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุคาร์บอมเพียง ห้าสิบ เมตรได้รีบออกมาตรวจสอบสถานการณ์พร้อมกับกำชับให้เจ้าหน้าที่ระวังเหตุซ้ำซ้อนที่อาจจะเกิดขึ้น ประมาณ สามสิบ นาทีที่ไฟไหม้รถคาร์บอมได้ดับลงตรวจสอบเบื้องต้นไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตมีเพียงเจ้าหน้าที่ตรวจและอส.ซึ่งกำลังเฝ้าเวรที่ป้อมมีอาการหูอื้อเท่านั้นครับ
ซึ่งจากการตรวจสอบในที่เกิดเหตุนะคะที่เกิดขึ้นในที่จังหวัดปัตตานีนะคะก็พบว่าพบซากรถยนต์นะคะรถกระบะสี่ประตูซึ่งเป็นรถขององค์การบริหารส่วนตำบลบ้านน้ำบ่อสภาพเหลือแต่ซากค่ะแรงระเบิดนะคะทำให้ชิ้นส่วนรถกระจัดกระจายไปทั่วบางชิ้นก็กระเด็นตกลงหลังคาบ้านพักของนายมนชัยหนูสายนายอำเภอปานาเระจนแตกทะลุชั้นสองของบ้านโชคดีที่ไม่มีใครได้รับอันตรายนอกจากนี้นะคะยังทำให้ผนังอาคารไม้ที่ที่ว่าการอำเภอปานาเระนะคะหลังเก่าพังเสียหายรวมถึงกระจกอาคารอำเภอหลังใหม่ก็แตกด้วยค่ะกำแพงก็พังเสียหายเช่นเดียวกันกับกระจกของอาคารโรงพักทั้งสี่ชั้นก็แตกเสียหายหมดนอกจากนี้นะคะก็ยังทำให้รถยนต์และรถจักรยานยนต์หลายคันเสียหายไปด้วยค่ะซึ่งภายหลังเกิดเหตุนะคะผู้กำกับการสภ.ปานาเระก็ได้สั่งการให้ชุดสืบสวนสอบสวนสภ.ปานาเระได้เข้าไปตรวจสอบที่ทำการอบต.บ้านน้ำบ่อเนื่องจากรถคาร์บอมที่คนร้ายนำมาก่อเหตุเป็นรถของอบต.บ้านน้ำบ่อปรากฏว่าเมื่อไปถึงนะคะก็พบว่าสิ่งผิดปกติเนื่องจากไม่มีเจ้าหน้าที่อยู่ดูแลด้านนอกและเมื่อเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบภายในอาคารก็พบว่ามีเจ้าหน้าที่และรปภ.จำนวนสี่คนนะคะถูกมัดมือมัดเท้าขังไว้จึงได้รีบเข้าไปช่วยเหลือก่อนจะเชิญตัวมาสอบปากคำที่สภ.ปานาเระก็ทราบชื่อนะคะคือนายมูฮัมหมัดซอฟีสองคือนาย มาฮามะค่ะสามนายอาฮามะและสี่นะคะคือนายมะฮูเซงซึ่งทั้งสี่คนนะคะก็ไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใดค่ะ
หลังเกิดเหตุครับเจ้าหน้าที่ได้ทำการเก็บรวบรวมวัตถุพยานพร้อมตรวจสอบหลักฐานอื่นๆที่เกี่ยวข้องรวมไปถึงภาพจากกล้องวงจรปิดเพื่อติดตามคนร้ายต่อไปส่วนคนร้ายที่ก่อเหตุนั้นเบื้องต้นชุดสืบสวนสอบสวนคดีความมั่นคงระบุว่าเหตุครั้งนี้เชื่อว่าเป็นฝีมือของกลุ่มนายอับดุลเลาะห์ซึ่งเป็นมือระเบิดที่เคยก่อเหตุมาแล้วในพื้นที่เนื่องจากพบว่าเมื่อวันที่ แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก คนร้ายเคยบุกเข้าไปปล้นรถกระบะของอบต.บ้านน้ำบ่อมาแล้วแต่ยังไม่พบว่ารถคันดังกล่าวคนร้ายนำไปก่อเหตุใดบ้างและเชื่อว่าเหตุคาร์บอมครั้งนี้น่าจะเชื่อมโยงกับคดีตากใบครบรอบ ยี่สิบ ปีซึ่งคนร้ายมีความพยายามตอบโต้เพื่อสร้างสถานการณ์ทั้งนี้ที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่มีการคุมเข้มอย่างต่อเนื่องพร้อมกำชับกำลังให้ระมัดระวังในห้วงครบรอบ ยี่สิบ ปีที่คนร้ายหวังก่อเหตุความรุนแรง ด้านนางพาติมอสดียามูผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีได้กำชับเจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่ทุกพื้นที่ประจำจุดโดยเฉพาะชุดคุ้มครองตำบลแนะนำแนวทางการปฏิบัติให้กับกำลังพลได้รับทราบและกำชับในการปฏิบัติหน้าที่ด้วยความระมัดระวังและไม่ประมาทประชาชนพบเห็นสิ่งต้องสงสัยหรือผิดสังเกต แจ้งสายด่วนเบอร์โทรศัพท์หนึ่งสามสี่หนึ่งครับย้ำอีกครั้งนะครับเบอร์โทรศัพท์สายด่วนหนึ่งสามสี่หนึ่งครับ
ขณะที่หน่วยปฏิบัติการพิเศษร่วมประจำจังหวัดปัตตานีนะคะได้รับแจ้งจากพี่น้องประชาชนว่ามีบุคคลต้องสงสัยเข้ามาหลบซ่อนพักพิงในพื้นที่หมู่ที่หนึ่งตำบลกามิยออำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีจึงได้เข้าตรวจสอบทันทีพบนายมายุโซนะคะซึ่งเป็นผู้ต้องสงสัยก่อเหตุรุนแรงเกี่ยวข้องกับเหตุขว้างระเบิดแสวงเครื่องแบบไปบอมใส่ชุดคุ้มครองตำบลบางปูและลอบวางระเบิดแสวงเครื่องในพื้นที่อำเภอยะหริ่งจังหวัดปัตตานีเมื่อวันที่เก้าตุลาคมที่ผ่านมาพร้อมตรวจเจอวัตถุพยานที่ใช้ในการก่อเหตุอีกหลายรายการเจ้าหน้าที่จึงได้ควบคุมตัวนายมายุโซนะคะไปลงบันทึกประจำวันที่สถานีตำรวจภูธรเมืองปัตตานีและได้ส่งตัวไปดำเนินการซักถามข้อมูลเพิ่มเติมที่ศูนย์ซักถามหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สี่สิบสาม ค่ายอิงคยุทธบริหารอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีเพื่อดำเนินตามกระบวนการต่อไปค่ะ
สำหรับผู้ต้องสงสัยที่นำตัวเข้าสู่ศูนย์ซักถามเจ้าหน้าที่จะดำเนินการ ด้วยความโปร่งใสและปฏิบัติตามหลักสิทธิมนุษยชนอย่างเคร่งครัดโดยทุกภาคส่วนสามารถตรวจสอบการทำงานของเจ้าหน้าที่ได้ตลอดเวลากองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าขอบคุณพี่น้องประชาชนที่ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ในการแจ้งเบาะแสผู้ก่อเหตุรุนแรงเพื่อป้องกันการก่อเหตุร้ายในพื้นที่ทั้งนี้พบเห็นเบาะแสการก่อเหตุรุนแรงสามารถแจ้งเหตุเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงในพื้นที่หรือหมายเลขสายด่วนกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าหมายเลขหนึ่งสามสี่หนึ่งหรือหมายเลขโทรศัพท์สายตรงแม่ทัพภาคที่สี่ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่หมายเลขโทรศัพท์ครับ ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สาม สอง เก้า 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 ตามที่ขึ้นอยู่ด้านล่างหน้าจอตอนนี้นะครับโทรแจ้งได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ